ต้องการอะไรจากชีวิต
เอ้ย
อยากไปหาพี่เบอร์รี่ แต่พี่เบอร์รี่ล็อกประตูอะทุกคน
ก็อยู่กับน้องไง เขิน
ไม่เคย
ตลกอ่ะ หน้าสดมากอย่างป่ะ อืมลอยเชียว แล้วเรียกให้สวยปะ ช่ำวาว
มารินซื้ออะไรมาฝากน้องมั่ง
เรามีใจให้เอาไหม มีแต่ใจอ่ะ
เต็ม ติ๊กต็อก รอชม ไม่จ้า
ไม่เอาหรอ
ร้อนมากพอดีเป็นคนฮอต
อืม อืม